ต้นนี้เป็นต้นทองอำพันนะคะ เขาเป็นพืชในตระกูล Euphorbia นะคะ ก็สีสันสดใสแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้ก็ค่อนข้างฟอร์มใหญ่นะคะ อายุประมาณ 7-8 ปีแล้วนะคะ บางท่านก็บอกว่าเขาเป็นพืชในตระกูลนาคราช เพราะเขาก็ค่อนข้างมีลักษณะที่คล้ายๆกับนาคราชตัวเมียที่เราเคยปลูกไว้อยู่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นด่างนะคะ แต่ถ้าไม่ด่างเนี่ยเราก็จะเรียกเขาว่าหัวใจนาคราช ซึ่งต้นของเขาก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นั่นเองนะคะ แต่ว่าลักษณะใบก็คล้ายๆกันนะคะ ส่วนวิธีขยายพันธุ์ของเขานะคะ เราก็จะตัดก้านของเขามาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ตัดออกมานะคะ แล้วเราก็จะปล่อยเขาให้ยางแห้งนะคะ ทิ้งไว้ในที่ร่มสักประมาณ 7-8 วันนะคะ เอามาปักชำในดินแบบนี้ เดี๋ยวเขาก็มีรากออกมา เราก็จะสามารถนำไปปลูกเป็นต้นใหญ่ได้นั่นเองนะคะ ทองอำพันนะคะ เป็นพืชที่ค่อนข้างสวยงามนะคะ เลี้ยงง่ายนะคะ เขาชอบแดดเยอะๆนะคะ แต่ว่าถ้าแดดทั้งวันเนี่ยก็สามารถเลี้ยงได้นะคะ ถ้าเลี้ยงแดดเยอะๆเนี่ยสีก็จะสดใสนะคะ ถ้าแดดน้อยเกินไปสีเขาก็จะออกหม่นๆไม่ค่อยสดใสนะคะ ชื่อเขาก็ดีเป็นมงคลด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะ